ทำไมมึงไม่ขายไม้ทีนะแต่
มาครับมาครับ มาสอนวิธีเทคนิคต่อยบูทเลือดครับ พวกระยะประชิดอะไรเงี้ยต่อยบูทเลือดได้ครับ มาครับอันดับแรกครับ คือมึงต้องมีเงินก่อนนะ มีเงินอะปล้นจากไอ้เหี้ยเนี่ยโอเคนะ ไม่กิ้งเลย พังแม่งเลย จากนั้นครับ ซื้อกาแฟครับ ซื้อกาแฟ ซื้อมาเยอะๆเลย อย่าไปซื้อเดียว ซื้อเดียวทำไมซื้อมาเยอะๆ มาครับมาครับ
ไอสัตว์
มาครับ ก็เดี๋ยวเอาลองเอาเทคนิคไปใช้จริงอะครับ
มาครับมา
แบบหนึ่งหนึ่งนะ ชิโร่มา
ได้พูดถึง step การโยกเจอกับเฟนดี้มึงไม่ได้กิน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความโง่ มันคือสิ่งเดียวที่มึงทำได้ดีพวกกู win this game บารมีพวกกูเบียด mid lane เอ้ยเอ้ยพวกกูชัดเจน ใครห้าวเดี๋ยวพวกกูซัดเองเอ้ยเฟนดี้พวกกู on the best สาวสาวกรีพวกกู on my way FD พวกกู fuck that fake พวกกูของจริงมึงลองเข้ามาเช็คเอ้ยเฟนดี้พวกกู win this game บารมีพวกกูเบียด mid lane เอ้ยเอ้ยพวกกูชัดเจน ใครห้าวเดี๋ยวพวกกูซัดเองเอ้ยเฟนดี้พวกกู on the best สาวสาวกรีพวกกู on my way FD พวกกู fuck that fake พวกกูของจริงมึงลองเข้ามาเช็คเอ้ยเอ้ยพวกกูยังคงรักกันดีอย่าเสือกเสนอหน้าเข้ามาอยู่ใน scene fake friend พวกกูไม่เอาไอ้พวกทรยศพวกกูลากมายิง เจ้าขุนนี่ก็มือพิฆาตไหนใครห้าวพวกมึงเข้ามาทีไฟเอ็มพวกกูแนวหน้าปล้นชิงฆ่าแล้วก็หนีคดี
นี่สอนเทคนิคบูเลือด เจอกันไอเด็กฟอร์มช่างไอ้เหี้ย